อุ้ยกุ้งแม่น้ำอบชีสค่ะ อันนี้เจถ่าให้มันเย็นนะคะ ที่จริงชีสจะยืดกว่านี้ ตาแนะนำเนี่ย คือภาษาแก่ใจอีช่อยนะ <laughs> และที่สำคัญมาซ้ำมาเพื่อสิ่งนี้ นี่ ขาหมูเยอรมันพี่น้อง ขาหมูเยอรมันอร่อยมาก ต้องมี ต้องมีซ้ำ นี่เบิงตุก กรอบนอก นุ่มใน นี่เอ้ยมักอันนี้น้ำจิ้มหวานๆไหมเขาเจ้าเบิง น้ำจิ้มซีฟู้ดก็มี ผักดองเข้ากัน ผู้ใดมักเนื้อกินเนื้อเด้อ นั่นตัวมักหนัง น้ำจิ้มซีฟู้ดขยับมาค่ะ ได้ยินบ่ได้ยินจังหมูบ่ตุก
อืม
คือเลิศ หอยนางรมพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ดกระเทียมเจียว น้ำพริกเผา เพิ่นสิมีไข่กุ้งมีเปลือกบักนาวอันเฮ็ดแบบกิ๊บเก๋กิ๊บเก๋ของเพิ่นดอก แนะนำให้สั่งเคี้ยวเปลือกมะนาวไปด้วย ครั้งแรกที่กินแบบนี้คือเลิศ ต่อด้วยตำไทยข้าวโพดไข่เค็มค่ะ อืม เออไปลูกสิมากอันนี้ แซ่บแห้ง
ของมัก
ไข่เค็มไม่เค็มมาก นัวๆอร่อยอร่อย ส่วนนี้ปลากระพงนึ่งมะนาวค่ะ อืม อืม แนะนำแนะนำแนะนำ ตบท้ายกับลาบหมูทอดพี่น้อง ลาบหมูทอด กรอบนอกนุ่มในอร่อยมาก บรรยากาศดีเหมือนอย่างผ้าเล็กหน่อยมาเล่นให้เห็นแวบๆแต่ว่าแวบๆอึสอึสมือที่นั่งเล่นสะดวกแบบว่าบรรยากาศดีตรงไหนสาวเบิ่งรอบๆ จ้า บรรยากาศดีมาก ร้านถนัดนัวสตอรี่พิกัดสาย4ตัดใหม่กระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาครแม่นบ่
อยู่ในปั๊มคาลเท็กซ์
อยู่ในปั๊มคาวเทคค่ะ <laughs> หอยนางรมเกาหลีทรงเครื่องพี่น้อง สั่งมา6ตัวกินเบิดผู้เดียว อุ้ยแซ่บแซ่บ ตัวเขาจะพอดีพอดี บวกกับอัน น้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำพริกเผาหอมเจียวแล้วก็นี่เปลือกบักนาวสไลซ์แล้วก็มีอันไข่กุ้งบ่หรืออิหยังน่ะส้มๆหน่อยๆแน่ๆเนี่ย คือแบบ ที่สุด มูดพะลงไปบาด